อันดับหนึ่งนะครับ ในงาน บี เอ็น เค สี่สิบแปด สิบหก Single Senbatsu General Election ครั้งที่ สี่ จะเป็นใครคำตอบอยู่ในนี้นะครับ
ชื่อที่เราจะประกาศออกไปนะคะ จะเป็นผู้ที่ขึ้นไปนั่ง เก้าอี้ตัวสุดท้ายที่อยู่บนเวทีค่ะคุณเผือก
ตอนนี้ทุกคนน่าจะลุ้นหนักมากนะครับ บรรยากาศเงียบงันนะครับ ต้องมนต์สะกดเลยนะครับ และอันดับที่หนึ่งครับ เซมบัสึ Member Center Position ครับ คะแนนรวม หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดห้าสองโทเค็นครับ เป็นของ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ทีม C ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพิมพรวารินวงตระกูลกิจครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ นี่คืออันดับหนึ่งของเราในปีนี้ครับ
และเป็นผู้ที่เป็นเซ็นเตอร์ในซิงเกิลที่ สิบหก ของ บี เอ็น เค ในปีนี้ค่ะ
ค่ะ ก็อย่างแรกเลยค่ะ อยากจะขอบคุณแฟน คลับทุกคนของหนูนะคะ หนูรู้ว่าแบบหนูไม่ได้มีแฟนคลับเยอะขนาดนั้น แต่แบบทุกคนก็คอย support เด็กคนนี้ที่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองแบบเก่งขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ว่าก็ยังอยู่ด้วยกันมาตลอดตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะคะ ขอบคุณที่คอย support มาเสมอ หนูดีใจมากๆจริง ๆ ที่แบบว่ามีทุกคนอยู่ข้างๆเสมอ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะไม่ได้โอชิหรือคามิหรือหนู แต่ว่าก็ยังแบบคอยเป็นกำลังใจคอยอยู่ข้างๆกันมาเสมอนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันไปนานๆเลยนะคะ ต่อมาก็อยากจะขอบคุณครอบครัวค่ะ ขอบคุณที่เข้าใจหนูแล้วก็คอย support หนู ไม่ว่าหนูจะเดินไปทางไหน ก็คอยสนับสนุนหนูอยู่เสมอ คอยเป็นกำลังใจให้ อยู่ในวันที่หนูรู้สึกว่าหนูไม่มีใคร คอยแบบปลอบหนูเสมอ แล้วก็ หนูก็รู้สึกว่าหนูไม่รู้ว่าหนูทำให้ภูมิใจได้หรือเปล่า หนูอาจจะ ไม่ได้เรียนเก่ง แต่หนูก็พยายาม ทำตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณที่เข้าใจหนูมาเสมอ แล้วก็อยู่กับหนูมาตลอดนะคะ ต่อไปก็อยากจะขอบคุณ ซี จี เอ็ม ค่ะ ซี จี เอ็ม เป็นครอบครัวที่ ทำให้หนูอยู่มาถึงทุกวันนี้ค่ะ ไม่ว่าหนูจะเจอเรื่องดีไม่ดี ก็จะมีบุคคลเหล่านี้ที่คอยเป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอ หนูรู้สึกหนู sensitive มากขึ้น ถ้าเป็นเรื่องของ ซี จี เอ็ม ค่ะ มันจะทำให้ต่อมน้ำตาหนูไหลออกมาง่ายมากค่ะ แล้วก็ ซี จี เอ็ม ทำให้หนูอยากจะอยู่ตรงนี้ต่อค่ะ จริงๆ อันดับที่เขียนที่หนึ่งคือหนูตั้งใจ ตอนแรกหนูตั้งใจว่าหนูอยากพา ซี จี เอ็ม มาที่หนึ่งให้ได้ค่ะ แต่ว่า ก็ตอนนี้ทำได้แล้วค่ะ ค่ะ หนูเริ่มจากการที่หนูไม่ติดซิมตั้งแต่ซิงเกิลแรกที่เข้ามา แต่ว่าหนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนูจะหมดไฟหรือแบบไม่พยายาม พองาน จี อี เข้ามาใช่ไหมคะ มันต้องพูดว่างาน จี อี มันเป็นอีกหนึ่งโอกาสสำหรับใครหลาย ๆ คนค่ะ ที่แบบว่า อาจจะไม่ได้โดนเลือกหรืออะไรอย่างนี้ พอมีงาน จี อี เข้ามามันทำให้ ได้รับโอกาสมากขึ้นค่ะ จริงๆ จี อี ปีนี้หนูก็รู้สึกเครียดนิดนึงค่ะ แบบว่า รู้สึกว่า ถ้าเรา ได้รับโอกาสมันจะมีอะไรเข้ามาตามมาอีกหรือเปล่า เพราะว่าหนูก็เจอตั้งแต่ จี อี ครั้งแรกที่เข้ามา แต่ว่าตอนนี้ ไม่ว่า หนูจะ ทำอะไรหรือยังไง หนูก็จะไม่ให้ใครมาตัดสินหนูว่าหนูเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมค่ะ หนูก็ จะพยายามพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นว่าหนูพยายาม หนูจะทำให้ทุกคนยอมรับหนูให้ได้ค่ะ ว่าหนูก็เหมาะสมกับตำแหน่งนี้ ค่ะ แล้วก็ สุดท้ายนะคะ หนูก็จะ ทำตรงนี้ให้เต็มที่ แล้วก็จะทำให้ทุกคนภูมิใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
และที่สำคัญนะครับผู้ที่จะมามอบผ้าคลุมประจำตำแหน่งเซ็นเตอร์ของเราในค่ำคืนนี้นะครับแน่นอนต้องเป็นผู้จัดการของเราหรือว่าชีไฮนินนั่นเองครับ เขาจะขึ้นมามอบผ้าคลุมอันทรงเกียรตินะครับให้กับผู้ชนะการเลือกตั้ง General Election ครั้งที่สี่ในปีนี้ครับขอเสียงปรบมือดังๆครับเชิญปรางอารีกุล
นอกจากผ้าคลุมประจำตำแหน่งแล้วนะคะ
ครับ
ยังมีถ้วยทองเกียรติยศด้วยนะคะ
ครับผม
ที่ทางพี่เชอปรางมอบให้ค่ะ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเชอปรางอีกครั้งหนึ่งค่ะ
และวินาทีนี้นะครับผู้ชนะครับจะได้เดินสู่บัลลังก์ของเธอนะครับ เชิญครับบัลลังก์นี้เป็นของคุณแล้วครับ
และปรบมือดังๆเป็นกำลังใจกับน้องพิมพ์ด้วยค่ะ และนี่นะคะคืออีกหนึ่งประวัติศาสตร์ที่ต้องจารึกกันไว้
ครับผม
ของ forty-eight Group Thailand นะคะ กับตำแหน่งของผู้ชนะในการเลือกตั้ง General Election ครั้งที่ สี่ นี้ค่ะ
ปรบมือครับ
ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยกับทุกที่นั่งและทุก member และน้องพิมพ์ด้วยค่ะสำหรับงานในวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะขอเรียนเชิญ member ทั้ง สี่สิบแปด อันดับนะครับนั่งประจำเก้าอี้ประจำตำแหน่ง